สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็พามาชมสามตระกูลเศรษฐี สี่ตระกูลเศรษฐีเนาะท่านผู้ชมเนาะเอ่อหนึ่งเศรษฐีเรือนนอก สอง เศรษฐีเรือนใน นี่ สาม เศรษฐีเรือนแก้ว และสี่เศรษฐีเรือนกลาง <laughs> ทีนี้เรามาเบิ่งว่าข้อสังเกตของแต่ละเศรษฐีนี่ เป็นอย่างไรกันบ้างเศรษฐีเรือนนอกปราชญ์ชาวบ้าน เขาบอกว่าข้อสังเกตก็คือขอบ สีขาวเส้นสีขาวจะอยู่ด้านนอกอันนี้คือเอกลักษณ์ของเศรษฐีเรือนนอก นี่เห็นบ่ อ่าจะใช่หรือไม่ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะถ้าหากว่าโอ้บ่แม่นได้คุณตาวิถีไทย เศรษฐีตัวที่สองเป็นเศรษฐีเรือนในสังเกตก็คือว่าเส้นสีขาวนี่ จะอยู่ตรงกลางนะนี่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเส้นสีขาวจะอยู่ตรงกลางอันนี้คือเศรษฐีเรือนใน นะ แล้วมาเศรษฐีเรือนแก้วนี่นี่ เส้น จะเป็นแบบลักษณะใบของเขาจะไม่ยาวเป็นแบบ แบบนี้แต่ใบของเขาจะคล้ายเป็นใบพายนะเป็นใบพายแล้วก็มีสี ด่างๆนี่เส้นคาดเนี่ยอาจจะไม่เสมอไปว่าจะอยู่ข้างนอกข้างในทั้งบางทีก็อยู่ปื้น นะตรงกลางอ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรงกลางแต่เป็นเส้นใหญ่นะอันนี้คือเศรษฐีเรือนแก้ว แล้วมาเศรษฐีเรือนกลางเห็นไหมเศรษฐีเรือนกลางนี่ จะเป็นลักษณะเส้นจะไม่คงเส้นคงวาคืออยู่บางที่ก็อยู่ตรงขอบขอบนะนี่บางที่ก็อยู่ขอบขอบ สีขาวนี่บางทีก็ขอบริมด้านนี้หรือจะอยู่ตรงกลางๆนะเห็นไหมนี่ เส้นของเขา แล้วก็เป็นเส้นแบบหลายๆเส้นด้วยไม่ใช่เส้นเดียวเหมือนเศรษฐีเรือนนอกและเศรษฐีเรือนในนะเส้นของเขาจะมีแบบประปราย เป็นเส้นที่อยู่แซมๆอืมอันนี้ข้อแตกต่างระหว่างเศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนในเศรษฐีเรือนกลาง และเศรษฐีเรือนแก้ว อืม ทีนี้เรามาพูดถึงคุณสมบัติของ ทั้งสี่เศรษฐีตระกูลเศรษฐีทั้งสี่เนาะ ประการแรกเป็นต้นไม้มงคลล่ะเพราะว่าชื่อของเขาเป็นเศรษฐี เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในเศรษฐีเรือนกลางและเศรษฐีเรือนแก้ว ก็ล้วนแล้วแต่เป็นไม้มงคลทั้งสิ้น นะ เพราะมีคำว่าเศรษฐีนำหน้า ปลูกไว้ที่ไหนก็จะทำให้กลายเป็นเศรษฐีอันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ประการต่อมา ต้นเศรษฐีทั้งสี่นี้ยังเป็นต้นไม้แห่ง การ อะไรเขาเรียกว่าเป็นต้นไม้สวยงาม เวลาที่เอาไปปลูกไว้อยู่ในกระถาง เนาะ มีคนมาชมโอ้งามแท้ สวนของโรงแรมแห่งนี้ทำไมมันสวยจังเลยพอลูกค้าชมนะเอาไปตั้งไว้ในตรงมุมนั่นมุมนี่ หรือว่าร้านตำมะฮุ่งของคุณยายนี่คือสวยน่ารักแท้มีแต่ต้นไม้งามๆยายว่าซั่น <laughs> เออมีแต่ต้นเศรษฐีเนาะยายเนาะเอามะฮุ่งมาจะขกนึงแซ่บๆนัวๆเด้อเพิ่นมา <laughs> ยายเราขายตำมะฮุ่งเรามีต้นเศรษฐีนี่ปลูกไว้เต็มรอบๆนะเป็นคนที่ชอบต้นไม้คุณยายอ่าปลูกไว้สวยงามเราว่า โรงเรียน คุณครูที่มีวิสัยทัศน์นะ โครงการอพสท นี่ เอาต้น ตระกูลเศรษฐีทั้งสี่ต้นนี่เข้าไปไว้ในสวนพฤกษศาสตร์ ชั่วโมงนั้นนักเรียนนั้นมาเรียนชั่วโมงนี้นักเรียนนี้มาเรียนนะแต่ละห้องวนเวียนกันมาเรียนเอาละวันนี้ครูจะให้พวกเธอได้รู้จักกับตระกูลเศรษฐีทั้งสี่ต้นมันว่า <laughs> เอาหยิบกระดาษดินสอขึ้นมานักเรียนเอาวาดภาพระบายสีก่อนอืมแล้วชั่วโมงถัดไปก็จะค่อยอ่าเรียนไปทีละนิดทีละนิดอืมคือบูรณาการกับการเรียนการสอนได้เกือบหลายวิชาเกือบทุกๆวิชาคณิตวิทย์อังกฤษการงานพื้นฐานอาชีพนะโอ้ได้หลายวิชา <laughs> เข้าไปถึงรั้วมหาลัย เข้าไปถึงรั้วมหาลัยต้องพูดถึงการวิเคราะห์วิจัยการรวบรวมการค้นคว้า พวกเธอไปหามาสิ ตระกูลเศรษฐีเนี่ยมีอยู่แค่นี้ไหมหรือมีอีกหลายๆประเภทที่เรายังไม่รู้จักไปสืบค้นมา นิสิตนักศึกษาก็ไปค้นในตำรับตำรานะ หนังสือที่มีคนเขียนไว้บันทึกไว้ว่าเศรษฐีอันนี้มีแบบนี้ลักษณะแบบนี้ เศรษฐีเรือนใน มีลักษณะแบบนี้แบบนี้สายพันธุ์แบบนี้เศรษฐีเรือนกลางมีลักษณะแบบนี้แบบนี้เศรษฐีเรือนแก้วมีอยู่คุณตาท่านหนึ่งที่ที่ไปซื้ออืมเฒ่าแก่ท่านหนึ่งแหละเพิ่นไปซื้ออัน ต้นตระกูลเศรษฐีใช่ไหมตัวนี้ เรามีความเข้าใจเราบอกว่าต้นเศรษฐีเนี่ยมันกลายแล้วมันก็กลายกลับไปกลับมาเออบางทีก็กลายมาเป็นตัวนี้บางทีก็กลายมาเป็นตัวนี้แล้วก็กลายมาเป็นตัวนี้เพิ่นว่ามันกลายเราเอาปลูกไปปลูกมาหลดมีเป็นสายพันธุ์อื่น เออแทรกกลายขึ้นมาโอ้แสดงว่าเรานี่มีความรู้เกี่ยวกับต้นตระกูลเศรษฐีอ่าโบแน่พวกตระกูลเศรษฐีพวกนี้อาจจะกลายมาจากตัวนี้ก็ได้นะนี่นี่นี่เห็นไหมลายของเขาหรือตัวนี้อาจจะกลายมาจากเศรษฐีเรือนแก้วหรือตัวนี้อาจจะกลายมาจากเศรษฐีเรือนกลางเห็นไหมมันกลายไปกลายพันธุ์เราวะ อืมพวกตระกูลเศรษฐีนี่เออซีเมนความเรานะเพราะว่านานๆไปเหมือนต้น เสน่ห์จันขาวเห็นไหมก็เป็นจันขาวธรรมดาแล้วก็กลายมาเป็นจันขาวกลายมีสีดอกมีสีลายๆนะขึ้นก็สวยงามแปลกไปอีกแบบ อืม เมื่อพวกเธอได้ข้อมูลมาแล้วเอามา present หน้าห้องนะใครที่ ได้ข้อมูลละเอียดถูกต้อง อาจารย์ก็จะให้คะแนนตามความตามเนื้อหา อืม เมื่อเสร็จแล้วก็โพสต์ลง YouTube เว็บไซต์ ไลน์ TikTok YouTube เพจ ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นเศรษฐีเหล่านี้ เศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในเศรษฐีเรือนกลางและเศรษฐีเรือนแก้วทักแชทเข้ามา อยากรู้ข้อมูลพวกเธอต่อไปอยากได้ อยากได้เอาไปปลูกพวกเธอขายเลยเพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะสี่ตระกูลนี้อืมทั้งสี่ตระกูลนี่อ่านอกจากจะขายได้แล้วยังเอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกขอบน้ำใจพวกเธอมากๆต้นเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนใน เศรษฐีเรือนกลางและเศรษฐีเรือนแก้วมันเป็นต้นไม้ที่เวลาเราเอามาปลูกแล้วมันรู้สึกสดชื่น ดูเขาผลิใบ ดูเขาเปล่งประกายสีสันเวลาเขาต่องลม มันอ่อนช้อยน่ารักพันว่ายาย <laughs> ยูทูบเบอร์ <laughs> ตาก็ไม่มีอะไรมากหรอกที่จะเตรียมไว้ให้กับคณะศึกษาดูงานที่มาชมสวนต้นไม้มงคลของคุณตาก็คงจะเตรียมพวกตระกูลเศรษฐีนี่แหละไว้ให้คนละต้นก็แล้วกันนะว่าสันเป็นของฝากของที่ระลึกได้ <laughs> เออ ขอบน้ำใจ คณะครูที่มาส่งผอ.วันนี้ แล้วก็ยังมีต้นเศรษฐีเอามาฝากเป็นของที่ระลึกด้วย ขอบคุณมากๆครับ ผมชอบมาก สี่ตระกูลเศรษฐีนี้ผมจะรักษาไว้ ผมชอบเพิ่นว่าได้ เออ ผอ.เสียงสุขุมนุ่มลึก บ่งบอกถึงความเป็นคนที่มี อ่า คล้ายๆกับว่า มีความรัก มีความอบอุ่นนะ มาตรฐาน เวลาเว้าอย่างออกมานี่คนสิฟังจับจิตจับใจนะ นี่คือคุณสมบัติของผอ.ไปอยู่ใส่คนกะหักกะแพง พูดจาไพเราะ นะ ให้กำลังใจบรรดาลูกน้องบรรดาคุณครูต่างๆ แม้นว่าเพิ่นสิย้ายไปอยู่บนอื่นหรือเกษียณอายุราชการ ก็ยังคิดฮอดคิดถึงบรรดาคุณครูพนักงานเจ้าหน้าที่ก็เอาต้นไม้มงคลมาฝากมาเป็นของฝากของที่ระลึกเพิ่น ปะทิโทแทรกซึมอยู่ทุกวงการเนาะตระกูลเศรษฐีเหล่านี้ เศรษฐีเรือนนอก เรือนใน เรือนกลางและเรือนแก้ว เอ้าใครที่ยังบ่มีก็ไปหามาปลูกจักเศรษฐีหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ หรือบางคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย ตอนนี้ผมมีอยู่สองเศรษฐีครับเพิ่นว่าเศรษฐีเรือนนอกและเศรษฐีเรือนใน แต่ส่วนเศรษฐีเรือนกลางและเรือนแก้วนั้นยังบ่มีเพิ่นว่าเดี๋ยวสิไปหามาปลูก <laughs> เอาจัดไปจัดไป เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้าเห็นบอกคือเดียวกับซื้อต้นเศรษฐีนะอ่า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่อง ในเช้าวันนี้ก็คือ ต้น ตระกูลเศรษฐีทั้งสี่ เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนใน เศรษฐีเรือนกลาง และเศรษฐีเรือนแก้วครับ ท่านผู้ชม